สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอก่อนการจัดส่งนะคะ ชุดที่เห็นคือไผ่ไร่ค่ะ แทงยอดใบกำลังสวยเลยนะคะ ไผ่ไร่และไผ่เลี้ยงหวานนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งเลี้ยงหวาน3ฤดูนะคะ อันนี้จะเป็นเลี้ยงหวาน3ฤดู แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลี้ยงหวานดกพิเศษนะคะ คัดสายพันธุ์พิเศษเลย ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้สังเกตว่าแทงยอดใบขึ้นไปสูงมาก เป็นไผ่เลี้ยงที่ออกหน่อให้เก็บตลอดทั้ง3ฤดูนะคะ ไผ่ทั้งชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้ทั้ง4ต้นก็คือต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมปลูกนะคะ อันนี้ก็มีรากนะคะ ทะลุออกมานอกถุง ชุดนี้จะเป็นชุด เง่านะคะ เง่าชำถุง กำลังสวยเลยค่ะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งนะคะ ให้กับคุณพี่ อยู่ที่ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลายพื้นที่ก็ ฝนก็อาจจะมีหยุดไปบ้างนะคะ แล้วก็บางพื้นที่ก็มีตกลงมาประปราย ถือว่าปลูกไผ่ในช่วงที่ ฝนหยุดชะงักนะคะ ก่อนที่จะตกลงมาอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าดีค่ะ ปลูกเพื่อรอน้ำฝนนะคะ ต้นพันธุ์ติดต้นก่อน ต้นพันธุ์ก็จะแข็งแรงนะคะ ราก เดินดีนะคะ ฝนตกลงมาก็จะทำให้ต้นพันธุ์โตได้เร็วขึ้น ไผ่ไร่ถือว่าเป็นไผ่ที่ ส่วนใหญ่จะพบเจอในแถบทางภาคอีสานนะคะ ถือว่าเป็นไผ่ที่มีรสชาติอร่อยเลยทีเดียว สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจต้นพันธุ์ปลูกทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ ทักมาได้นะคะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ทางสวนมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์ให้ได้เลือกนำไปปลูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ปลูกเพื่อ ทานหน่อนะคะ ไผ่ปลูกเพื่อใช้ลำ หรือว่าจะเป็นไผ่ปลูกประดับสวยงามนะคะ ก็มีเช่นกัน เพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 นะคะ แอดไลน์มาได้เลย รับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ